สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทั้งช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด เนาะแม่เพ็ญก็กลับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทั้งช่องอีกครั้งเพื่อที่จะมานำเสนอแนวทางฮานอยรวมของสุดใจพารวยของอ่าหมอดูเลขเด็ดของพี่พหัสเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชและเซียนอุดรนะคะ ในคลิปนี้จะมี หก สำนักด้วยกันเนาะแม่เพ็ญก็ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องเขามาเบิงให้จบคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญแน่นะคะ สิ่งใดที่แม่เพ็ญเฮ็ดบ่ถูกบ่ควรเว้าบ่ถูกบ่ควรหรือว่าเว้าผิดเว้าถูกนะคะ ก็ขอโทษขออภัยไปยังกับทุกเซียนทุกอาจารย์และ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกท่านเด้อค่ะ หลังจากจบคลิปนี้แล้วเนาะบางเทื่อแม่เพ็ญจะนำเสนอแนวทางรัฐบาลไทยเนาะนำเสนอต่องวดเลยรัฐบาลไทยของอ่าตาปากน้ำโพกับเขาฝากมาเนาะเพราะว่ารัฐบาลไทยของเขาฝากมานั้น เข้าตัวเน้นเลยนะคะ เข้าตัวเน้นสามหกเนาะค่ะวงกลมให้คู่เดียวสามหกเลขออกหกสามล่างนั่นเองเนาะวันนี้ได้มาแล้วแม่เพ็ญก็จะรีบลงคลิปให้เนาะค่ะ เพราะว่าตัวเลขของตาปากน้ำโพกับของเขาฝากมา จะบ่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ ลงตัวใดตัวนั้นมีแค่ว่าโค้งสุดท้ายแล้วใกล้มือเลขออกเพิ่นจะเน้นให้เท่านั้นเนาะค่ะอ่ะ มาค่ะเฮามาเบิงตัวเลขแนวทางเนาะของสุดใจพารวยวันที่สิบเจ็ดวันนี้กันก่อนเนาะค่ะ สุดใจพารวยให้วิ่งลูดบนล่างมา เด่นที่หกรองห้านะคะ ตัววิ่งตัวลูดบนล่างสามฮานอย เด่นที่หกรองห้าส่วนตัวจับคู่ชุดเน้นหกศูนย์ หกสอง หกเจ็ดแล้วก็ห้าชุดรองเนาะชุดรองห้าศูนย์ ห้าสองและห้าเจ็ดนะคะเนาะทวนคืนให้อีกครั้งหนึ่งแนวทางฮานอยรวมของสุดใจพารวยวันนี้ วิ่งลูดบนล่างเด่นหกรองห้าจับคู่ชุดเน้นหกศูนย์ หกสอง หกเจ็ดชุดรองห้าศูนย์ ห้าสองและห้าเจ็ดนะคะมาเอาของพ่อหมอดูเลขเด็ดกันก่อนเนาะค่ะ ส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ดวันนี้ค่ะฮานอยรวมวิ่งลูดบนล่างเด่นที่เจ็ดกับแปดนะคะ บนล่างเด่นที่เจ็ดกับแปดนะคะสำหรับตัววิ่งตัวลูดส่วนตัวจับคู่มีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะคะ ผู้ใดที่สนใจติดต่อหาพ่อนะคะ อยากได้แนวทางเนาะบ่ว่าจะเป็นแนวทางใดก็ติดต่อไปได้เนาะเบอร์ศูนย์ แปด สี่ หก สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง หกนะคะเนาะถามเมื่อใดแม่เพ็ญบ่ได้ลงคลิปให้กะติดต่อไปเบอร์นี้เนาะอยากสอบถามขอแนวทางน้ำพ่อก็โทรไปได้นะคะ ทุกเมื่อทุกเวลาค่ะ อ่ะทวนขึ้นให้อีกเทื่อนึงค่ะ แนวทางฮานอยรวมของพ่อหมอดูเลขเด็ดวันนี้ วิ่งลูดบนล่างเด่นที่เจ็ดกับแปดจับคู่ชุดสองตัวมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสาม กับแปดสี่นะคะ อ่ะมาแคปหน้าจอเอาค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวม หมอดูเลขเด็ดแล้วก็ของสุดใจพารวยนะคะ โอเคค่ะ แคปหน้าจอได้หรือยังคะ ถ้าได้แล้วแม่เพนจะพาไปต่อนะคะ ไปต่อเนาะ อ่ะเอามาต่อที่ของพี่พหัสนะคะ ฮานอยรวมของพี่พหัสวันนี้เพิ่นไหมาวิ่งลูดบนล่างเด่นที่สองรองสามจับคู่ให้มีสี่คู่นะคะ เน้นสองคู่สองหนึ่งกับสองสามลองสองคู่ก็คือสามสี่กับสามแปดนะคะสำหรับฮานอยรวมของพี่พหัสเนาะ เพิ่นให้มาวิ่งลูดบนล่างเด่นที่สองรองสามสามฮานอยนะคะ จับคู่ชุดสองตัวมีสี่ชุดก็คือเน้นสองชุดสองหนึ่งกับสองสามลองสองชุดก็คือสามสี่กับสามแปดนะคะ อันนี้เป็นแนวทางของพี่พหัสเนาะ ได้แล้วไปต่อที่ของเซียนโคราช วันนี้ค่ะของเซียนโคราชวิ่งลูดเด่นที่เก้ารองเจ็ด จับคู่ชุดเน้น เป็นเก้าหนึ่งกับเก้าสาม เก้าเจ็ดชุดรองเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามกับเจ็ดแปดนะคะของเซียนโคราชแม่เพ่นจะบ่มีตัวเก่ามาเทียบให้เบิ่งเพราะว่าเมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปนะคะ แต่ว่ามีส่งให้ในกลุ่มแล้วก็ส่งให้เลขกับอันไลน์ส่วนตัวอยู่เนาะค่ะ เอฟ ซี มีของอาจารย์ใดเขาแน่สำนักใดเขาแน่ขอเสียงเด้อค่ะเนาะ อ่ามาทวนขึ้นให้อีกครั้งค่ะเซียนโคราชวิ่งลูดวันนี้สามฮานอยเด่นที่เก้ารองเจ็ดจับคู่ชุดเน้นเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ดชุดรองเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดแปดนะคะ มาแคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจออาฮานอยรวมของพี่พหัสและเซียนโคราช อ่าแคปหน้าจอได้หรือยังไปต่อนะคะ หามาเอาตัวเลขแนวทางของเซียนอุดรกันต่อนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางฮานอยรวมของเซียนอุดรวันนี้ วิ่งลูดเด่นที่ศูนย์รองหนึ่งนะคะสามฮานอยจับคู่ให้มีสี่คู่นะคะ เน้นสองคู่ก็คือศูนย์สามกับศูนย์สี่รองสองคู่ก็คือหนึ่งสามกับหนึ่งสี่นะคะ แนวทางของเซียนอุดรวันนี้เนาะ ให้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่ศูนย์รองหนึ่ง จับคู่ชุดเน้นจะเป็นศูนย์สามกับศูนย์สี่ชุดรองจะเป็นหนึ่งสามกับหนึ่งสี่นั่นเองค่ะ เอามาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ วันนี้ค่ะเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่นมาสามเม็ดเดียวนะคะสาม สอง สาม สี่ สาม แปด สาม เก้าก็จะเน้นที่สาม สองกับสาม สี่ชุดรองก็จะเน้นที่สาม แปดกับสาม เก้านะคะ แนวทางฮานอยรวมหรือว่าสามฮานอยของเซียนเชียงใหม่นั่นเองเนาะ วิ่งลูดเด่นสาม เม็ดเดียวบนล่างจับคู่ชุดเน้นสองตัวสาม สอง สาม สี่ชุดรองสาม แปดกับสาม เก้าเนาะ ได้ครบหกสำนักนะคะ คลิปนี้ก็ได้มาหกสำนักเหมือนกันเนาะก็จะเป็นของเซียนอุดรเซียนเชียงใหม่พี่ประหัสเซียนโคราชแล้วก็สุดใจพารวยพ่อหมอดูเลขเด็ด ผู้ใดที่เบิ่งคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆให้แน่นะคะเพราะว่าช่วงนี้คลิปก็บ่ค่อยได้ลงปกติแล้วก็วิวก็บ่ค่อยมีนะคะฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องทุกๆท่านเป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญแหน่เด้อค่ะเลขก็บ่ถูกเนาะ งานก็เฮ็ดบ่ได้เต็มที่ วิวก็บ่ขึ้นโอ้ยน่าสงสารสมเพชเจ้าของเด้แต่จั่งใดก็ต้องสู้ค่ะเนาะชีวิตต้องสู้ต่อไปค่ะ เอฟ ซี จ๋าอ่ะสู้ๆไปนำกันเด้อทั้งทุกเซียนทุกอาจารย์นั่นแหละเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทั้งช่องผู้ใดบ่ถือก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเด้อค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ได้แนวทางฮานอยมาครบให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องแล้วก็จะขอลาไปก่อนเนาะขอให้ทุกคนโชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนจ้าสวัสดีค่ะ